สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมา แนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการแคปหน้าจอนะครับ หรือจับภาพหน้าจอนะครับหรือถ่ายภาพหน้าจอนะครับใน Windows 11 นะครับ ด้วยโปรแกรม Snipping Tool นะครับซึ่งเป็นโปรแกรมที่ติดมากับ Windows 11 อยู่แล้วนะครับทำยังไงนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้ท่านนะครับไปค้นหาโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการเอาเมาส์ไปชี้ในปุ่ม Search ตรงนี้นะครับเราจะไปหาโปรแกรมกันนะครับ คลิกลงไปนะครับ พิมพ์คำว่า snapping นะครับ S N A ไม่ใช่ snap นะครับ snipping นะครับ S S N S N I นะครับ P นะครับ N I P นะครับ มันจะมีแอปตัวหนึ่งขึ้นมานะครับนะที่เรียกว่า snipping snipping tool นะครับนะหรือเครื่องมือ snip นะครับขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมนะครับเล็กๆนะครับที่มันติดมากับ Windows นะครับหลายหลายเวอร์ชันแล้วนะครับนะ ทีนี้วิธีการใช้นะครับหากท่านต้องการที่จะ จับภาพหน้าจอหรือแคปภาพหน้าจอนะครับ ก็ให้ท่านเลือกนะครับมันก็จะมีโหมดนะครับอันนี้ก็เป็น ถ่ายภาพใหม่นะครับนะก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้โหมดในการถ่ายภาพหน้าจอก็จะมีอยู่ สามสี่โหมดนะครับนะก็คือโหมดถ่ายแบบสี่เหลี่ยมพื้นผ้าก็คือถ่ายทั้งหมดเลยนะครับนะ ตัวนี้นะครับ โหมดของหน้าต่างนะครับคือถ่ายภาพเฉพาะหน้าต่างนะครับหน้าต่างก็คือตัวนี้นะครับนะสมมุติว่าเราเปิดหน้าต่างขึ้นมาครับ หากเราต้องการที่จะถ่ายเฉพาะหน้าต่างนะครับนะเราก็ คลิกตัวนี้เป็นโหมดหน้าต่างนะครับนะโหมดหน้าต่าง เนี่ย เวลาเราจะจับภาพนะครับมันก็จะจับภาพนะครับ เฉพาะหน้าต่างนะครับ ตัวนี้ก็โหมดเต็มจอนะครับนะโหมดเต็มจอก็คือ ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลย นะแล้วก็โหมดอิสระอันนี้ก็ คลิกตัวนี้เราก็จะสามารถที่จะ วงนะครับหรือลากตามที่เราต้องการได้นะครับ ก็มามาลองดูวิธี วิธีแต่ละอันกันนะครับ ผมคลิกเข้าไปปุ่มใหม่นะครับตอนนี้เลือกเป็นโหมดสี่เหลี่ยมพื้นผ้าก่อนนะครับ เลือกใหม่ปุ๊บนะครับ ตอนนี้มันจะอยู่ในโหมดสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เวลาเราใช้งานนะครับก็ ผมจะแคปตัวนี้นะครับแคปรูปตัวนี้นะครับ ก็ กดเมาส์ค้างครับนะ จากจุดเริ่มต้นนะครับ ลากไปนะครับ จะสังเกตว่าเวลาเราลากไปนะครับ มันก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นะเสร็จแล้วนะครับนะก็จะได้ภาพขึ้นมาหนึ่งภาพนะครับ ท่านก็สามารถที่จะปรับแต่งนะครับ เขียนนะครับนะเขียนลบนะพวกนี้ใช้เครื่องมือตัวนี้ได้เลยนะครับหากต้องการจะเซฟก็กดปุ่มนี้นะครับนะเซฟก็กดปุ่มนี้นะครับ นะอันนี้เป็นโหมดที่หนึ่งนะครับ ก็คือในการจับเป็นภาพสี่เหลี่ยมนะครับ ภาพที่แบบที่สองนะครับ ก็คือการจับภาพแบบ พอดีผมไปปิดละนะครับค้นหาขึ้นมาใหม่นะครับ โหมดที่สองนะครับก็คือการ จับภาพแบบโหมดของหน้าต่างนะครับนะลองคลิกดูนะครับ เลือกใช้เป็นโหมดหน้าต่างนะครับ เลือกใหม่นะครับ นะ ก็เอาเมาส์ไปชี้นะครับนะจะสังเกตว่ามันจะเลือกหน้าต่างขึ้นมาให้เลย ถ้าเราเปิดขึ้นมาหลายหน้าต่างนะครับ เราเอาเมาส์เมาส์ไปชี้หน้าต่างไหน มันก็จะพร้อมที่จะถ่ายภาพหน้าต่างนั้นให้นะครับนะ ทีนี้เวลาการถ่ายนะครับ ท่านก็แค่คลิกเมาส์ครั้งหนึ่งนะครับนะคลิกปุ๊บนะครับ นะก็ได้หน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ จะจะสังเกตว่าพื้นหลังมันไม่มาด้วยนะครับนะเพราะว่ามันถ่ายเฉพาะหน้าต่างนะครับ อันนี้ก็เป็นโหมดที่สองนะครับนะโหมดที่สอง โหมดที่สามนะครับนะลองใหม่อีกทีหนึ่งนะครับนะโหมดที่สามก็จะถ่ายภาพ Windows Snip นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นแบบ เดี๋ยวลองปิดไปก่อนนะครับ เอาเป็นแบบนะครับนะถ่ายหมดทั้งหน้าจอเลยนะครับนะลองคลิกตัวนี้นะครับนะ แล้วท่านลองกดใหม่นะครับนะใหม่ปุ๊บนะครับ มันก็จะถ่ายปั๊บมาให้เลยนะครับนะตอนนี้ก็จะถ่ายทั้งหน้าจอมาเลยนะครับนะหน้าจอมาเลย อันนี้หน้าจอ ทั้ง ทั้ง หน้าต่างที่อยู่บนหน้าจอก็จะมาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นง่ายนะครับนะ อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดอิสระนะครับนะท่านลองเลือกเป็นโหมดอิสระนะครับ แล้วลองเป็นใหม่นะครับใหม่ปุ๊บ ทีนี้เวลาใช้งานนะครับ ท่านก็ใช้เมาส์นะครับนะกดเมาส์ลากนะครับนะกดเมาส์ค้างแล้วทำการวาดนะครับนะ ว่าเราต้องการที่จะวาดนะครับนะหรือถ่ายรูปตรงไหนมั่งนะครับนะ เอาจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุดนะครับนะเสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับนะ ตัวโปรแกรมก็จะทำการแคปนะครับนะหรือถ่ายภาพหน้าจอมาเฉพาะส่วนที่เรา ลากไว้นะครับ อันนี้ก็หากท่านต้องการจะเซฟนะครับ ก็อย่าลืมนะกดปุ่มเซฟนะครับ บันทึกเป็นนะครับนะบันทึกเป็น ก็จะมีให้เลือกนะครับว่าท่านจะเซฟชื่อไฟล์อะไรนะครับ ก็เหมือนเซฟไฟล์ธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะแคปภาพหน้าจอหรือถ่ายภาพหน้าจอนะครับ ใน Windows 11 นะครับ โดยใช้เครื่องมือ Snip นะครับ หรือ Snipping Tool นะครับใน Windows 11 นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ